Hello everyone, welcome back to the channel JDM CAR Zone วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวสุดพิเศษของอาวุธยุคใหม่ 2026 Thailand Heavy Duty Gatling Style Machine Gun ปืนกลแอร์ไกตลิ่งสมรรถนะสูงรุ่นใหม่ล่าสุดจากไทยที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ภารกิจยุคอนาคต ทางด้านพลังยิงความทนทานเทคโนโลยีอัจฉริยะและระบบความปลอดภัยขั้นสูงโดยเริ่มจากภายนอกตัวปืนใช้วัสดุผสมคาร์บอนไทเทเนียมที่ให้ความแข็งแรงสูงมาก สามารถทนความร้อนและการยิงต่อเนื่องได้นาน พร้อมเคลือบผิวแบบด้านลดการสะท้อนแสงและช่วยพรางตัวจากกล้องอินฟราเรด ชุดลำกล้องหมุน 6 ท่อผลิตจากเหล็กบุทังสเตนอายุการใช้งานยาวนานขึ้นและทนต่อการขยายตัวเมื่อโดนความร้อนหนักขณะเดียวกันระบบระบายความร้อนใหม่ที่ออกแบบเป็นครีบถ่ายเทอากาศรอบตัวเรือนลำกล้องสามารถลดความร้อนได้มากขึ้นถึง 40% ทำให้ยิงเป็นเวลานานโดยไม่เสี่ยงความร้อนเกิน ภายในตัวปืนติดตั้งมอเตอร์หมุนแบบดิจิทัลปิดผนึกเต็มรูปแบบ ป้องกันฝุ่นทรายและความชื้นซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับภูมิประเทศแบบป่าดิบชื้น ชายฝั่งและพื้นที่อากาศร้อนของไทยระบบลดแรงรีคอยแบบสามารถใช้ไจโรขนาดเล็กช่วยปรับสมดุลพร้อมโช้คซับแรงในตัวทำให้แรงถีบลดลงประมาณ 30% ควบคุมง่ายทั้งการติดตั้งบนยานเกราะเรือเครื่องบินหรือแท่นป้อมระบบป้อนกระสุนภายในได้รับการพัฒนาใหม่เป็นโซ่ขับคู่แบบซิงโครไนซ์ลดการติดขัดของกระสุนในจังหวะยิงรอบสูงอย่างมีประสิทธิภาพเมื่อพูดถึงสมรรถนะปืนแอร์ไกตลิ่งรุ่นนี้มาพร้อมอัตราการยิงที่โหดมากตั้งแต่ 3,000 ถึง 6,000 นัดต่อนาทีสามารถเลือกปรับได้ผ่านแผงควบคุมดิจิทัลด้านข้างทำให้ควบคุมปริมาณการยิงได้เหมาะสมกับสถานการณ์ ระยะหวังผลไกลถึงประมาณ 1.8 กิโลเมตร รองรับกระสุนหลายแบบทั้งหัวเจาะเกราะ ทราซอเซอร์ระเบิดอ่อนหรือกระสุนสอมาดรุ่นใหม่ระบบไฟฟ้าได้รับการออกแบบให้ประหยัดพลังงานและรองรับทั้งแบตเตอรี่ 48 โวลต์หรือการต่อเข้าระบบไฟของยานพาหนะทหารได้โดยตรงด้านความปลอดภัยมีฟีเจอร์ล้ำสมัยอย่างระบบบล็อกไกปืนแบบไบโอเมตริกที่อนุญาตเฉพาะผู้ใช้งานที่มีสิทธิ์เท่านั้น ระบบเตือนความร้อนล้นระบบเช็คอายุลำกล้องระบบเบรกหมุนฉุกเฉินและระบบสแกนตรวจสอบความผิดปกติภายในแบบเรียลไทม์ที่แจ้งเตือนผู้ยิงทันที จุดเด่นที่ทำให้ปืนรุ่นนี้แตกต่างคือ Smart Fire AI Assist ที่ช่วยวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของเป้าหมายและสภาพแวดล้อมเพื่อคำนวณรูปแบบการยิงที่เสถียรที่สุด ลดการกระจัดกระจายของกระสุนตัวปืนมีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิมราว 15% เคลื่อนย้ายและติดตั้งได้ง่ายขึ้น พร้อมหน้าจอดิจิทัลที่ผู้ใช้งานสามารถตั้งค่า RPM Mode ช่วยยิงระบบรักษาเสถียรภาพและเลือกประเภทกระสุนตามภารกิจ ราคาเริ่มต้นของปืนแอร์ไกตลิ่งรุ่น Heavy Duty ปี 2026 นี้อยู่ที่ประมาณ 185,000 ดอลลาร์สหรัฐ และอาจสูงขึ้นเมื่อเพิ่มชุดอุปกรณ์ AI ลำกล้องเสริม หรือแพ็กเกจสำหรับติดตั้งบนยานพาหนะ สรุปแล้วปืนกล Air Gatling Heavy Duty รุ่นใหม่ของไทยปี 2026 นี้คือก้าวกระโดดของอาวุธหมุนความเร็วสูงที่ผสานพลังยิงอย่างมหาศาลเข้ากับเทคโนโลยีทันสมัย ความปลอดภัยและความทนทานทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในปืนกล Air Gatling ที่ล้ำที่สุดและพร้อมรบที่สุดในยุคปัจจุบัน